โอ้โห ไอติมลอยฟ้า ดูสิว่ามันจะลอยฟ้าจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไอติมลอยฟ้าเหรอคะ
อ่าครับ
ลอยจริงหรือเปล่าคะ
ลอยจริงนะ แต่ว่าไม่ได้โยนโชว์แล้วนะลูก
ทำไมล่ะคะ
คุณพ่อเป็นคนโยนโชว์เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอคะ เสียใจด้วยนะคะงั้นหนูเอาไอติมค่ะ
ครับ ตอนนี้ผลิตไอติมออกมาขายอย่างเดียว
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ ทำไมพี่ไม่สานต่อล่ะคะ
วิชาการโยนไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
พี่เลยสืบทอดแต่วิชาทำไอติมอย่างเดียว
อ๋อค่ะ ดีจังเลยค่ะ
ฟรีท็อปปิ้งสองอย่าง
อ๋อ
เอารสอะไร
มีรสอะไรบ้างคะ
ต้นตำรับก็เป็นกะทิสด
ค่ะ เอากะทิสดค่ะเท่าไหร่อะคะพี่
ครับ มีหนึ่งลูก 25 สองลูก 40
เอาหนึ่งลูกค่ะ
ได้ ใส่อะไรลูก
พี่มีแนะนำไหมคะ หนูก็ไม่แน่ใจ ปกติเขาจะ
ชอบกินหวานไหม
เออได้หมดค่ะ
ได้หมด ฝอยทอง ฝอยทองกะทิก็อร่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ โห น่ากินมากเลย อันนี้พี่ขายมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ ตั้งแต่รุ่น
รุ่นคุณพ่อ อ๋อเหรอคะ
ก็น่าจะ 60 กว่าปีแล้ว
ว้าว ว้าว น่ากินมากเลย 25 บาทเหรอคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขายดีๆนะคะพี่
ครับ ครับ ยินดีครับ
น่ากินมากเลย ดูดิ ขอบคุณค่ะ